Woo!
Hurry up, hurry up. ส้ม
เปรี้ยวไหม
อืมมันหอมแบบเปรี้ยว ส้มขนาดกินก็เอาวะ สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้น้องกับไอ้สมงีนะเจ้า จะไปแอวงานดอกไม้ลาเวนเดอร์ ก็ขับรถลูกบ้านมาก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะเจ้า Where is it? The Lavender Festival?
Highlands,
Highland
Southern California เจ้า
แคลิฟอร์เนียใต้ภาคใต้ของแคลิฟอร์เนีย ก็วันนี้อากาศดีขนาดเลยเจ้าแล้วก็อากาศ
อากาศดี
อากาศดี
ร้อนมาก ร้อนมากมากนะครับ
แปดสิบห้าองศา
แปดสิบห้า
เจ้า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบกะ I like sunlight ชอบวันที่มันมีแดด
อีก
ถ้าวันไหนที่บ่มีแดดคือมันรู้สึกมันหนาวแล้วมันบ่ม่วน มันบ่ฮู้จะเนี่ยอะหยังนะเจ้า แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะเจ้าสองคนก็ยากการแล้วประมาณบ่ายสองเนาะอาบน้ำอย่างเรียบร้อยแล้วก็ออกมา งานเปิ้นเริ่มเปิ้นจะเปิดตอนห้าโมงแลงนะเจ้าห้าโมงเย็นใช่ไหมคะนี้เดี๋ยว open
ห้าโมงเย็นเอ่อห้าโมงเย็นเจ้า
เจ้าชิวกี่ทุ่ม
เอ่อสามทุ่ม
สามทุ่มเหรอ
ten yeah
ten สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
จ้า
สี่ทุ่มเจ้า
เจ้า
เจ้า
<laughs> แล้วก็ที่ห้าน่าจะมีอาหารมีดนตรีมีสถานที่ให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเนาะก่อนนอกก็บอกเคยไปกำเตือนนะเจ้านี่ก็เป็นครั้งแรก Is this your first time?
First time.
ครั้งแรก
ครั้งแรกเจ้า
เจ้าโอเคอ่ะเดี๋ยวไปป้ากันตีงานเลยนะเจ้าเนาะรถอาจจะติดขนาดเจ้า
Nothing to see.
<laughs> ภูเขาบ่มีหิมะแล้ว No more snow.
ไม่มี
อืมบ่มีหิมะ หิมะยังเหลืออยู่น้อยเจ้าบนดอยปลายดอยบน We still have a little bit of snow on top of the mountain.
นิดหน่อย
นี่หน่อย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเนาะจะเป็น
หนึ่งสองสามฟาร์มออร์แกนิกเจ้า
ออร์แกนิกอะ ตะกี้หันสวนแอปเปิลแล้วก็มีสวนส้ม แล้วก็มีสวนอ่าทับทิมตัว
หนึ่งสองสามฟาร์ม
Oh, are we here?
We are here.
โอ้ต้องต่อคิวนะเจ้า มาถึงละ
Wow.
อันนั้นเหมือนเก้าเสลียมเลย Can you tell what is that tree? That ต้นมะขามกะ
มาลู่นะคะ
ประตูเปิดแล้วเจ้า แล้วก็เฮาก็มาเป็นคนแรกๆตัว <laughs> เปิดเปิดห้าโมงนะเจ้า ตอนนี้สี่โมงสี่สิบแปดเนาะเฮาเป็นกันที่เจ็ด
Wow.
I love those trees. โอ้ มีหมาแต่เจ้าเปิ่นจะปล่อยหมา
Wow. Look at all the solar panels on that building.
Whoa. Are these lavenders?
Oh, yeah, I think so. But it's not lavender yet.
อ่า
You can
อ๋อยังมันมันยังบ่บานเตือ
barely see it.
เดี๋ยวเปิ่นจะปล่อยหมาแต่เนาะเปิ่นก็เขียนไว้นะเจ้า โอ้ดีใจ
Uh, you guys have your tickets?
Yep.
All right, it's just you two tonight, right?
Yep.
Okay, you guys are all set. Here's your map, and you're just gonna pull over and park right over there.
Cool. Thank you.
Yeah.
Thank you. โอเค อันนี้เปิ่นก็ฮื้อเป็นแผนที่มานะเจ้า โอ้ Celebrating twenty years of the Lavender Festival อันนี้เป็นปีที่ยี่สิบแล้วเจ้าที่เปิ่นจัดขึ้นมาเนาะเปิ่นก็จะมีแผนที่ให้ตั้งไหนแล้วก็ก็มีกิจกรรมมาอย่างพองเนี่ยเนาะอืมตื่นเต้นขนาดเลยเจ้าโอ้ต้นไม้ใหญ่ขนาดอ่าหอม หอมไหมฮันนี่
หอมมาก
หิวไหม I, I smell some bread or something or cake. โอ้ มีต้นองุ่นด้วยเจ้าอู้กำลังออกดอกเลย ต้นองุ่นกำลังออกดอกเจ้าอ่า I'm gonna go behind. งามขนาดเลย
ลำขนาด
งาม
งามเวียดนามขนาด
งาม is beautiful.
งาม
เจ้า
Why haven't you taught me that?
I told you before.
I've been trying to be like, how can I say something other than สวยมาก I can say งามมาก
งามมากเจ้า ตรงนี้ก็เป็นเล้าไก่เจ้า แล้วก็ตอนนี้เป็นขายไอติมเนาะ Used to be chicken coop.
I guess.
<laughs>
And pigeons and peacocks. I got D.
อากาศดี
I got D นะคะ
เจ้าลมเย็น แล้ว
I got D D ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปซื้ออ่าเบียร์ลาเวนเดอร์ก่อนเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมานั่งเล่น
ชีวิตดีดี
<laughs> ชีวิตดี
ขับรถดีดี
แล้ว เจ้าก็จะมาเล่นเกมตรงนี้เจ้า แล้วก็มี อันนี้มี อ่าหมากรุกตัวเนาะ เป็นวันตีพักผ่อนดีขนาดเลยเจ้า มีหลายฟาร์มนะเจ้าแถวนี้เนาะ แต่ละฟาร์มก็จะจัดงานบ่เหมือนกัน อ่า
She said the margarita's bomb, but she said it's also strong.
Okay. And it's organic lavender beer.
That's what I'm gonna get.
Okay. Yeah.
That's where it's like mint, minty.
Yeah, yeah, I had that before.
Okay. Okay. All right.
Ooh,
Wow.
lavender. เอาจิ้มเลย
Jim.
ชิมจ้ะอ่า
อร่อยไหม
อ๋อสดชื่นมาก You have to try, yeah.
สดชื่น อืมอร่อยมากมาก
เจ้า โอเค
ชอบมากอืม
เจ้า เอานี่ <laughs>
เอาอันนี้
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะเจ้าเนาะ
How do you say lavender in Thai?
Lavender
La lavender?
อ่าฮะ
It's not like strawberry.
Lavender
Lavender.
เจ้า Sourdough pizza โอ
Lisa said this, the pizza's super good.
้ Alright เราจะไปดูต้น olive นะเจ้า ต้นมะกอก โอ้นี่เหมือนต้นมะขามเลย This is look like a tamarind tree same leaf แต่มันน่าจะใจต้นมะขาม Super beautiful งามขนาดเลย โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปนั่งปุ่นเนาะเจ๊เจ๊ where are you? <laughs> เอ่อมะกอกกำลังจะออกดอกเนี่ยเจ้า ตอนแรกน้องนึกว่าเขาเก็บไปแล้วนี่ Olive start to get flowers. เดี๋ยวเขากลับมาแอลทำกำตอนที่เขาเก็บมะกอกเนาะงามขนาดเลย อันนี้เป็นสวนลาเวนเดอร์หมดเลยนะเจ้า นี่หมดเลยเป็นลาเวนเดอร์เนาะ แต่มันยังบ่บานเตี่ย หิว
Q?
อือฮึอยากกินส้มตำ
Sometimes.
อันนี้เป็นร้านดอกไม้นะเจ้า หอมหอม ดอกลาเวนเดอร์งามขนาดเลยเจ้า เปิ้นขายอุปกรณ์ทำสวนต้นนะเจ้า อ๋อ
Lavender,
อันนี้อันป้ายสำหรับ
basil,
basil
thyme,
ป้ายสำหรับอันเฮาไปปักตี
garlic.
ต้นพืชเฮา ที่เฮาปลูกนะเจ้า
Number one. เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง What is that?
Number one. Garlic's the best.
อ๋อ you love garlic.
Dow chives.
<laughs> ชอบกิน ชอบกินหอมเตียม
Rosemary ค่ะ
Rosemary
Parsley,
อือฮึ
oregano,
Ah, there's all kind of herb.
dill, sage,
อ่า เป็นสมุนไพรหมดเลย
sage. ผักขมบัม
เออผักหอมป้อม
You have to put like a, a subtitle translation.
cilantro เจ้า <laughs> Tools.
They have gloves with digging,
โอ้
so you can dig.
แต่ถ้าสมมติขุดดินก็คือ อันนี้ได้เลย
A back scratcher?
เจ้า มิยับ Can you say มิยับ
Yep.
เจ้า
Yep.
<laughs> จะไปตัดของเปิ้นเนอะ
Yep. <laughs>
เอาไว้พรวนดิน
Ciao.
อ่า โอเค อันนี้เก้าอย่างหางามงาม
Ooh, these are cute.
Do you know this plant?
I was just just noticing it too. These are cute.
So cute. มันชื่ออย่างนี้ Peperomia ไอ้วะนี่ Raindrop Peperomia
It's called a pepperoni raindrop.
อืมมันมี lavender ขายด้วยนะเจ้า How much for for the lavender? นี่ต้น lavender.
That's not lavender.
It is.
Are you sure?
Yeah. สิบห้าดอลลาร์
It looks the lavender color. Is that right?
อืมดมพอ ดมดู
Hmm.
It is, right?
Aloe. I think,
Yeah.
I don't know.
I think they're both lavender, but it's different variety. อันนี้ก็ lavender เหมือนกัน แต่ว่าคนละพันธุ์อันนี้ก็สิบห้าดอลลาร์เจ้า อันนี้เก้าอย่างนี้พอยังเก้ามาตัน oranges อันนี้ส้มส้มน้อย เก็บได้ก่อนี่แม่นค่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเก็บมาพอให้สักแกนก่อน แม่นแม่นฮู้เด้อ You wanna bet? ฮะขนาดก็แม่น
Maybe it's a mandarin orange.
ส้มน้อยน้อยน้อย
What is it?
Orange.
Just a regular orange?
ส้ มเจ้า อืมจิ้มพอ อืมจิ้มพอ
Hmm. Som.
ส้ม
Mahia som.
มันเป็นหน้าขนาดแล้วเต็มเก้าแล้วมันขอมแกนแล้วกันส้มกันนะเนี่ย
Mm.
Hello. Hi. Wow.
This is a girl.
So big. Wow. What's your name? Michael?
Mm. Is it? Oh.
No, I just give it.
Bear. Bear? Sitting. Bear.
Bear. Ah.
<laughs> You got the butt.
<laughs> Big bear. You're so cute and fluffy. Yeah.
Mia. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ooh, cheese inside.
อืม
Try the lavender Coke. It's so good.
ว้าวล้ำน่ารักขนาดนี้
งานขนาด Whoa, the cacti have lights.
Oh wow! Amazing! <laughs> Crazy! Can we eat it?
I think so, but I forget what it is.
nineteen thirty-four?
It's so deep.
How how many years?
Look how deep it is. Don't drop the camera though. It'll fall so far.
Oh. <laughs>
Woo! Sit anywhere?
ตอนนี้กี่โมงแล้วเจ้า
กี่โมง
เจ้า
เอ่อหนึ่งทุ่ม
เก่งมากหนึ่งทุ่ม
Wow.
ทุ่มแล้วเจ้าแต่ว่าตะวันยังอยู่บนอยู่ ก็ยังเพราะว่าปกติเอ่อหน้าร้อนเนาะตะวันก็จะตกดินประมาณสองทุ่ม Is that right?
เจ้า
The the sunset for summer is about eight o'clock.
สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม สามทุ่มครึ่ง
Sometimes.
สามทุ่มเกิงเนาะก็แล้วแต่เราบางทีแปลว่า ตอนนี้มันยังมาถึงยังมาถึงหน้าร้อนแต่แต่นะเจ้ามันก็ยังเป็นหน้า
And then Halloween happens
อ่าฮะ
and it's time change.
โอเค
And then the sun goes down super early.
อ๋อ alright สิ่งเลยลุง
This lecture told you all about our distillation process and our amazing our amazing process that we do have here at the one two three Farms.
Now you can actually pick up and even feel this chain, and it's been there for so long.
Wow, yeah.
But we also have a llama, a cow, and a donkey.
Yes. It's beautiful.
Now again, to your left, this right here is actually one of our vineyards.
This is your daughter's better than me. When the seatbelt's not on anyway, so yeah.
Okay, okay.
Now the kids do it every once in a while, and some some adults sometimes.
<laughs> Nice.
We're we're slow.
Woo! <laughs>
Yay!
I appreciate that, man.
Oh, anytime. You can help on there too.
This is so cool.
<laughs>
Okay. กี้ไปถามพนักงานมาแล้วนะเจ้าว่าหน่วยอันนี้มันคือมาอะหยังเป็นแอปริคอตแล้วเปิ้นบอกว่าเก็บกินได้นะเจ้า
Get one that's really yellow.
This one. Okay.
Are you stealing?
No ไม่ได้ stealing ถามเปิ้นแล้วเปิ้นบอกว่าเก็บได้
My are you not? Are you not?
อนุญา
Anu Anuyat, my anuyat.
ต <laughs> เดี๋ยวมาจิ้มหน่วยแอปริคอตไปล้างมาแล้วนะเจ้า
Apricot and toilet paper.
<laughs> No, it's not toilet paper, it's paper towel.
Come taste mine.
เอ่อตอนแรกมันจะมันมีขนน้อยนะเจ้าแต่ล้างเสร็จแล้วก็บ่มีขน There is no hair. จิ้มเด้อส้ม
เปรี้ยวไหม
อืมมันหอมแบบเปรี้ยวส้มขนาดกินก็เอาวะ
บ่เอาค่ะ
เบา
บ่เอาค่ะ
ถ้าถ้ากับน้ำปลาถ้าจะล้ำ fermented fish like dip it in yeah.
Yeah, mm-hmm. That'll make it better. With a lot of salt.
อืม อืมอืมใช่
Yeah.
ถ้าจิ้มจิ้มน้ำพริกเอ่อน้ำปลาหวานเนาะถ้าจะล้ำมันมีเม็ดด้วยนะเนี่ย
Trying to keep those, plant them, see what happens.
Yeah yeah อ่ะปลาปลาเออลูกต้องอืมผ่าน Hurry up, hurry up. อืม
Good?
Good, very good.
Okay.
อืม
Oh my God. That's really good.
Yeah.
Yeah.
อืม
<laughs> I feel like I should be on the other side of you.
Ah. You wanna come join me?
Did you want one? If you don't want to be around me.